สวัสดีค่ะ วลินทร์ใจเย็น หมวย ตำแหน่ง Assistant Senior Sales Executive เอส สาม อายุงาน เก้า ปี บริษัท One More Link ค่ะ เดิมเคยเป็นเซลล์โคมาก่อนค่ะ ได้ออกหาลูกค้าจึงรู้สึกว่าชอบ และบวกกับเรียนด้านสายวิทยาศาสตร์ จึงนำความรู้มาใช้ และมาทำงานที่ One More Link ค่ะ ได้พบเจอลูกค้าและมีconnection มากขึ้นค่ะ ได้มี Work Life Balance ในการใช้ชีวิต เป็นงาน Cleaning และ Confine Space บ่อบำบัด โดยผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่อับอากาศค่ะ การเจาะบ่อสังเกตการตรวจวัดน้ำใต้ดินค่ะ ซึ่งการทำงานค่อนข้างยุ่งยาก ต้องใช้พื้นที่อย่างจำกัด และข้อกฎหมายต้องถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่จะแนะนำลูกค้าเป็น Zero Landfill ทั้งหมดค่ะ เพื่อลดพื้นที่ในการฝังกลบ ให้คำปรึกษาและแนะนำปัญหาต่างๆ จากประสบการณ์จริงที่เราเจอค่ะ ประเมินหน้างานและประเมินราคาได้รวดเร็ว ปิดจบงานได้ไวค่ะ One Stop Service จบที่เราเบาที่สุด One More Link
One more link. Care about our planet.